ฮึบ อ่ะฮึบ อ่ะงงกันดิฮะ นั่นเธอจะไปไหนน่ะครูยังไม่ได้ปล่อยเลยนะกลับมานั่งที่เดี๋ยวนี้เว้ย ทำไมเพลงไม่เล่นวะขอสักหน่อยดีกว่าเจอ
Sucking on my titty.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย และนี่คือความรู้สึกและกูทดเลขแล้วไม่เจอคำตอบทำไมแม่งไม่มีคำตอบวะ
You're the common denominator.
ข้อนี้กูกามั่วแล้วกัน
Baby, let me see your titties bouncing up and down, girl, I need it.
Fergalicious definition make them boys go.
โอ้ยโคตรจุก โอ้ยไม่ไหวแล้วร้อนชิบหายเลยว่ะออกไปข้างนอกดีกว่าโอ้โหร้อนยิ่งกว่า แจ็คกรอด
All I gotta do is put my mind to this
crap, gosh darn.
Cancel out my ex, I put a line through that.
เจอเหี้ย
First, let me help out the mower of the lawn. I don't wanna cut the grass.
วัน เอาเฮ้ยเพลงมาจากไหนวะ
To the right now.
เฮ้ยลองบีบแต่ดิ ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเพลง
Go and do it for me. Now watch me whip.
ทันพอดี
Now watch me
ทำอะไรบนหลังคารถกูเนี่ย ทั้งหมด10 เหรียญกับอีก1 เซน1 เซนไม่ต้องแล้วกัน เสียงอะไรวะ เฮ้ย นี่มันเต้นเหี้ยอะไรเนี่ย
มีใครจะมาเต้นกับผมไหมครับเก็บแล้วเล่นโทรศัพท์เดี๋ยวนี้นะ
จุ้ยแม่มาต้องรีบซ้อน
Oh my God, if I die, I'm a legend.
แม่ไปยัง อุ้ยมึงจ้องกูทำไม ยังไม่เลิกอีก
จุ๊บหาพ่อไม่ทราบว่าจะรับเซตไหนดีคะ
ผมขอชุดเซตเบอร์2ครับที่รักกูจะเอาเบอร์อะไร
ฉันขอเบอร์3แล้วกัน
ผมนี่แบกเลขกลับบ้าน
Slob on my knob, like corn on the cob. Lay on the bed and give me head.
Now if we're talking body,
คุณทำผมกลัวนะ โอเคจะซ้ำใช่ไหมจัดไป
Your sweet smile so good to me, so right.
ไม่จำเป็นต้องไปถึงที่แอลบิดอยู่บนระเบียงก็ได้
และนี่คือความรู้สึกเวลาที่คุณเห่อเพลงช่วงแรก
ๆเพลงเนี้ยชอบไม่ว่าอาบน้ำหรือจะฉี่หรือจะไปที่ไหนก็ตามเพลงนี้แม่งดังก้องอย่างสมองเลย เฮ้ยนั่นทำอะไรน่ะ กูขอเต้นก่อนละกันเดี๋ยวค่อยจับ
เว้ยเลย
เฮ้ย
ไม่มีอะไรมาก แค่จะมาโชว์บาลากูเป็นวงเฉย
Baby, it's you. You're the one I love. You're the one I need.
The yam brought it out of Richard Pryor, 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 Pryor.
ๆอะชูฮุบ อื้อหือลงพอดี แตกช่างแม่ง ลงเป็นพอ